เวลานี้หาครูใหญ่ได้แล้วความจริงครูใหญ่ท่านนอนอยู่ใกล้ๆแต่ผมมองไม่เห็นเองสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านันหลายตั้งใจฟังเวทนานุปัสนนามหาสติปัฏฐานผมจะขอนำาพระพุทธพจน์ทบทพมบาลีที่องค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสตร์สนดา,าสมาสมุทัาทรงตรัส มาแปลออกเป็นภาษาไทยแล้วแปลในปัจจุบันสำนวนมันไม่เพราะก็ขออาภาัยด้วยมิฉะนั้นเดี๋ยวก็จะหาว่าผมสร้างธรรมะมาสอนเองทังกล่าวว่ากระทันจะพิกเวีพิขุซึ่งแปลเป็นใจความมาดูก่อนพิสุทั้งลายก็อย่างไรพิขุ อิสุย่อมพิจรารณาเห็นเวทนาคือความสวยอารมณ์คำว่าเวทนาเนี่ยก็ได้แก่อารมณ์ที่เราเข้าไปสัมผัสเขาตามบาลีท่านเรียกว่าสวยอารมณ์ในเวลาในเวนั่นคือว่าสวยอารมณ์ในเวทนานั่นอยูอย่เนือเหนือง ให้กล่าวว่าดูก่อนพิสุจ์ทั้งหลายพิสุจ์ในพระธรรมวินัยนี้เมื่อเสวยสุขเวทนาก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยสุขเวทนาเมื่อเสวยทุกขเวทนาก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนาเมื่อเสวยอาทุกขมาสุขเวทนาคือไม่สุขไม่ทุกข ก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราเสวยอทุกขมสุขเวทนาคือไม่มีสุขไม่มีทุกข์มันเฉยเฉยใจมันว่างว่าสบายสบายหรือเมื่อเสวยสุขเวทนาที่มีอมิตรคือเจือวิธีกรรมมาคุณก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราเสวยสุขเวทนาที่เจือวิธีกรรมิตรคือกามคุณหรือเมื่อ <c oughs> หรือเมื่อเสวยสุขเวทนาที่ไม่มีวิอมิตรคือที่ไม่เจือวิธีกรรมมคุณก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยสุขเวทนาที ado, ่ไม่มีอมิตรหรือเมื่อเสวยสุขเมื่อเสวยทุกขเวทนาที่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนาที่มีอมิตร หรือเมื่อเสวยทุกขเวทนาที่ไม่มีอามิตรก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนาที่ไม่มีอามิตรหรือว่าเสวยทุกขเวทนาอทุกขเวทนาที่มีอามิตรก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยอทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาที่มีอมิตรอทุกขมาสุขที่หมายความว่าไม่ทุกไม่สุข หรือว่าเสวยอาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรู้ชัดว่าบัตนี้เราเสวยอทุกขมสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรด,ดังนี้พิสุยอ่อมพิจารณาเห็นเวทนาภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นเผาเห็นเวทนาภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นเวทนาทั้งภายในและภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในเวทนาบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในเวทนาบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในเวทนาบ้างก็หรือสติว่ามีเวทนานี้มีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะภายในเกิเธอ แต่เพียงสักตะว่าเป็นที่อาศัยสักตะว่าเป็นที่ระลึกเราย่อมไม่ติดอะไรอะไรทั้งหมดในโลกด้วยดูก่อนพิสุทธิ์ทั้งหลายเธอย่อมพิจารณาเวทนา,นาในเวทนาเนืองเนืองโดยอย่างนี้ <c oughs> นี่ผมเอามาอ่านให้ฟังเพราะเป็นการป้องกัน <c oughs> นี่จะหาว่าผมสร้างธรรมะขึ้นมาสอนสเอง จคกลายเป็นว่าไว้เขาลือกันนะว่าเวลานี้ผมกลายเป็นพระพุทธเจ้าไปองค์แล้วเขาลือกันว่าสร้างธรรมะขึ้นมาสอนด้วยความจริงนี้ไม่ใช่เข้าใจพลาดธรรมะใดๆที่สอนท่านก็นำมาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าผมไม่ใช่สับปัญญูแลวมานั่งพิจารณาคําสอนของพระพุทธเจา้า ว่าเมื่อเสวยสุขเวทนาก็รู้ชัดว่าเสวยสุขเวทนาเมื่อเสวยทุกขเวทนาก็รู้ชัดว่าเสวยทุกขเวทนาหรือว่าเราไม่มีความสุขก็ไม่มีความทุกข์ก็ไม่มีก็รู้ชัดว่าเวลานี้มันเฉยๆไม่มีทั้งความสุขแต่ความทุกข์ตอนนี้เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้มาพิจารณาถึงอารมณ์ที่เราสัมผัสเวทนาเนี่ยเกิดขึ้นได้จากการสัมผัสเป็นสำคัญเวลานี้เรามีสุขหรือว่าเวลานี้เรามีทุกขหรือว่าเวลานี้เราไม่มีสุขไม่มีทุกข์มีอารมณ์สบายสบายอารมณ์สบายสบายนี่เขาเรียกอุบเบขาลม อารมณ์ไม่เกาะหน้าอารมณ์อารมณ์ไม่เกาะสุขอารมณ์ไม่เกาะทุกข์มีจ uh, ิตเป็นจิตที่มีความสุขม <mo> ีอารมณ์ว่างคําว่าว่างในที่นี้คือว่างทั้งกุศลธรรมและว่างทั้งอกุศลธรรมคําว่ากุศลเป็นจุดที่เกาะไม่มีสําหรับจิตหรืออกุศลที่เกาะไม่มีสําหรับจิตเป็นจิตที่มีอารมณ์เป็นสุขอย่างยิ่ง อารมณ์ตอนนี้เป็นอารมณ์ที่เราต้องการอย่างที่ท่านห,หลายเจริญพระกรรมฐานจุดใดจุดหนึ่งจิตไปเกาะภาพแสงสีบ้างจิตไปกาะอ,อารมณ์อะไรต่ออะไรบ้างอันนี้ที่ถือว่ายังไม่ดีจิตยังมีความวุ่นอยู่แต่ว่าจิตมีความเฉยเฉยมีความสุขเยือกเย็นอันนี้จิตดวงนี้เราต้องการ นี่การที่เดเวสุขและเสวยทุกมันยังเป็นโลกีมีสัยยังไม่ชื่อว่าเป็นจุดความดีเป็นจุดความเด่นในพระพุทธศาสนานี่มาดูต่อไปทัานกล่าวว่าเมื่อเสวยอาทุกขมาสุขคือไม่สุขไม่ทุกก็รู้ชัดว่าเราเสวยไม่สุขไม่ทุกนี่ต่อไปทัานกล่าวว่าหรือว่าเสวยสุกเวทนาที่มีอภิม่คือเจือว,วิติกรรมมคุณก็รู้ชัดว่า สวยสุขเวทนาที่มีอมิตรเป็นสำคัญคำว่าเวทนาแปลว่าสวยอารมณ์อารมณ์ที่มีความสุขความสุขที่มันเกิดขึ้นกับใจก็ได้แก่สิ่งของที่เรามีอยู่หรือว่าคนหรือว่าสัตว์คำว่าอามิตรเนี่ยต้องมีเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาเป็นวัตถุเป็นวัตถุที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็าตาม ถ้าเราได้มาเรามีความดีใจในเรื่องนี้ว่าสิ่งนี้ที่เราปรารถนาเราได้แล้วอย่างนี้เรียกว่าสุขเวทนาที่เจือไปด้วยอมิตรคือกรรมคุณวิ่งของไม่ดีนะครับขอบอกไปเลย <c oughs> ถ้าเรามีความดีใจพร้นได้ของที่เป็นนําได้ของก็มาที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม เรายึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรานี่มันเป็นของไม่ดีนะครับให้พยายามพิจารณาให้รู้ว่าเวลานี้นะจิตของเราไปเกลือนกลัวกกรรมมาคุณหรือเปล่านี่เมื่อรู้แล้วก็ต้องหาทางละกามมาคุณไม่ได้หมายถึงผู้หญิงหรือไม่ได้หมาย,ายถึงผู้ชายเสมอไปทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสมบัติของโลกที่เราได้มา มันเป็นวัตถุชื่อว่าเป็นเรื่องของการมาคุณกามะแปลว่าความใคร่คือเป็นรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสตามที่ประสงค์เริ่มน่ายของกรรมสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ดีถ้ารู้สึกอเวทนามันเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วก็ต้องหาทางตัดตัดเชียนได้สุภก,กรรมฐานออในนี้ไม่มีสินะ ก็ต้องตัดเช้นด้วยด้ามนาจหนึ่งปฏิโกสัญญาหรือว่าธาตุสหรือว่านาวสี9ย้อนหลังเข้าไปตามที่เราเรียนมาแล้วว่ากามาคุณมันเกิดขึ้นเพราะพม่เรามีความลหลงไหลไฝ่ฝันผิดคิดว่าของทกกรกเป็นของสะอาดคิดว่าของที่มันไม่เที่ยงเป็นของเที่ยง คิดว่าเป็นของที่จะต้องสลายตัวคิดว่ามันจะไม่สลายตัวนี่เป็นอารมณ์ผิดเราก็เลยใช้ทั้งสมถะและวิปัสสนาเข้าประหัตประหารเสียทันทีนี่หมายความรู้เวทนาที่เกิดในอารมณ์จงกระทั่งอารมณ์ของเราไม่เกาะในกามคุณนั้นมีความระเกียดในกามคุณเรียกว่านิปิทายาน เมื่อจิตเข้าถึงสังขารุปเปคาญาณเมอารมณ์วางเฉยไม่เนื่องในกามาคุณทั้งหมดอย่างนี้ถ้าจิตเกิดขึ้นอย่างนี้ใช้อย่างนี้นะครับอารมณ์นี่พูดถึงอารมณ์ไม่ใช่จิตอารมณ์มันก็มาจากจิตแต่ว่าด่านจิตท่านมาไหว้ว่าไว้อนหนึ่งที่จะไปซ้ำกัน ท่านว่าต่อไปหรือว่าเสวยสุขเวทนาที่ไม่มีอวิชไม่มีอมิตรคือไม่เจือได้กรรมคุณก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราเสวยสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรนี่สุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรเป็นยังไงที่ไม่เจือได้กรรมคุณก็ได้แก่อารมณ์ที่เราพอใจอยู่ในศีลอารมณ์ที่เราพอใจอยู่ในสมาธิ อารมณ์ที่เราพอใจอยู่ในวิปัสสนาญาณนี่อย่างหนึ่งสูงไปนิดไหมครับถ้าสูงไปก็ลดไปหน่อยหนึ่งอารมณ์ที่เรามีความพอใจอยู่ในจรณะทั้ง15ประการเราจะทำดีครบถ้วนถึงเต็มระดับหรือไม่ก็ตามแต่ก็ยังทำอยู่ ก่อขึ้นชื่อว่าจิตของเราน้อมเข้าสู่ในธรรมที่องค์องค์สมเด็จพระบรมโคมีความต้องการหรือว่าจิตของเราตั้งมั่นอยู่ในพรหมวิหารสีจิตก็มีความสุขที่ไม่เจือวิติกามคขุณหรือว่าจิตของเรามีกำลังใหญ่เพื่อทรงอิธิบาททั้งสี่ประการระหัสประหารความชั่วให้พ้นไปจากจิต ถึงแม้ว่าจะพ้นไปไม่นานเป็นแท้กระตาทางกัรบริหารที่โชคราวก็ยังมีคุณมีประโยชน์ที่ว่าจิตมีความสุขสุขที่ไม่เจือปนไปด้วยมิตรคือกรรมคุณท่านกล่าวต่อไปว่าหรือว่าสุขือว่าหรือเมื่อเสยเวททย,ววสยทุกขเวทนาที่มีอมิตรก็รู้ชัดอยู่ว่าเวลานี้เสวยทุกขเวทนาที่มีอมิตร ไอ้ทุกขเวทนาที่มีอมิตรนี่หมายความว่าของที่เราได้มาคนที่เราได้มาสัตว์ที่เราได้มาเราได้มาทีแรกพอเข้ามาแล้วมันก็เกิดความเดือดร้อนต้องปกครองกันต้องเอาอกเอาใจกันต้องระมัดระวังรักษาวัตถุทุกอย่างไม่แต่คนยิ่งคนหรือสัตว์มีความร้ายแรงมากเพราะต่างคนต่างมีความคิด ถ้าเราได้คนที่มีความเห็นผิดไม่เคารพตัวระเบียบวินัยศีลสมาธิปัญญาความหนักใจไม่จะเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็ต้องถือว่าเป็นกฎธรรมดาคนเกิดมาในโลกแล้วที่จะหนีอาการอย่างนี้ไปมันคนมันหนีไม่ได้เพราะไม่เกิดมาเป็นคนมันก็ต้องอยู่กับคน เกิดมาเป็นคนแดงของคนมันมีสัตว์มันก็ต้องอยู่กับสัตว์ด้วยเกิดมาเป็นคนมันเป็นแดงของวัตถุก็ต้องอยู่กับวัตถุและจะหน,นีมันไม่ได้ในเมื่อทุกประเภทนี้เกิดขึ้นเราก็หหนกำลังใจขัามัคิดว่าการทรงชีวิตอยู่นี่ไม่นานไม่ช้านานเท่าไรชีวิตของเราก็จะมันไหลคือพิพนิาตไปจมไปในดิน ในเมื่อมีเวทนาเกิดขึ้นโดยอามิตรประเภทนี้เราก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาถ้าสิ่งใดที่เราควรจะรักษาไว้ได้ก็รักษาไว้ถ้ามันเป็นปัจจัยเกิดทุกข์มากขึ้นก็กําจัดมันไปเสียถ้าเป็นวัตถุก็โยนทิ้งเป็นคนร็ใส่ก็เลิกคบเป็นอันว่าเราหาทางหลีกหาทางเลี่ยงให้พ้นจากอารมณ์ทุกข์หนักที่มันไม่ควรจะทุกข์เกินไป แต่ว่าถึงกระไรก็ดีถ้าการปกครองคนหรือครูอยู่คนคนอยู่ด้วยกันโมมากหรือว,ว่าเรามีวัตถุเป็นสมบัติมันก็มีอารมณ์ทุกข์เป็นของธรรมดาทางนี้ก็เว้นไว้แต่อารมณ์ของพระอรหันต์เท่านั้นที่ท่านไม่มีความทุกข์ท่านถือว่าสภาวะของโลกปกติมันเป็นอย่างนี้ท่านก็ใช้อุเบกขาญาณก็สังขารรูปเบกขาญาณเขาครอบงำตัด ความพอใจในวัตถุทหลายต่างๆเสียถือว่าเป็นอารมณ์ปกติมันมีมาก็มีไม่มีก็แล้วไปแต่ว่าถ้าคนไม่ดีนะพระพุทธเจ้าถึงก็ไม่เอาไว้นำนากของท่านอย่างท่านพระวะกะลิไม่สนใจในัธรรมวินยัยพอใจในความสวยสดงดงามขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า พระพุทธเจ้าก็ทรงไล่ออกจากสำนักอย่างพระชนะเป็นคู่ทุกคู่ยากกับมาทั้งแต่ก่อนบวชเป็นสหชาติในเมื่อไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินยัยองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมาสัสสดาหก็ทรงสั่งให้สงลงพรมทันคือไม่คบหาสมาคมด้วยจะไปหาใครก็ห้ามไม่อย่าไปพูดด้วย มันเลวแล้วจงอย่าคบถ้าเขาดีแล้วจึงคบนี่เรานี่ก็เหมือนกันในเมื่อไอสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่มีชีวิตก็ดีไม่มีชีวิตก็ดีถ้ามันเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์มากเกินไปแล้วก็เหวี่ยงมันทิ้งไปเสียอย่าไปสนใจอย่าไปอะไรในมันถ้าคืนบ้าอะไรในะมันเข้ามันก็จะทำให้เราต้องตกไปสู่อบายภูมิหรือว่าเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ ยงใหญ่เข้าไปยึดถือเมื่บอกดังกล่าวต่อไปว่าหรือเมื่อเสวยสุขเวทนาที่มีอมิตรกรู้ชัดว่าเวลานี้เราสเสวยสุขเวทุกเวทนานไม่ใช่เสื่อมกให้ทุกว่าไปแล้วรือว่าต่อไปอีกว่าหรือว่าสเสวยทุกเวทนาที่ไม่มีอมิตรรู้ชัดว่าสเสวยทุกเวทนาที่ไม่มีอมิตร ทุกเวทนาที่ไม่มวิอมิตรก็ได้ก่รอารมวิตกคิดว่าวันพรุ่งนี้จะมีกินไหมวันพรุ่งนี้เจ้าหนี้จะมาทวงไหมวันพรุ่งนี้จะมีอันตรายมาถึงเราหรือไม่และเวลานี้ใครเขาจองลางจองฝานกันบ้างเราจะมีสภาพภาวะเป็นยังไงวิตกถึงลูกวิตกถึงหลาน ที่อยู่ห่างไกลจะมีความสุขหรือความทุกข์ในเวลานั้นไม่มีของอยู่ข้างหน้าจะนั่งนึกไปเองถ้ารมนั่งนึกขึ้นมาอย่างนี้ก็ต้องถือว่าเรื่องธรรมดาอย่างนี้อย่าสนใจเพื่อประโยชน์อะไรมันจะมีหรือไม่มีมันจะสุขหรือมันจะทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราแก้ไขไม่ได้ถ้าสิ่งใดถ้าเป็นกฎของกรรมเราก็ไม่สนใจ เราเองเราก็ไม่สนใจในขันห้าคือร่างกายของเราเหมือนกันเราก็ไม่สนใจใน,นโลกกระททั้งแปดรายการมันยาสุขมันจะทุกข์ก็ช่างขวมันเราเกิดระเดียวเดียวโ็ตายตายแล้วก็แล้วกันไปคำว่าแล้วกันไปก็หมายความว่าเราก็ไม่ติดใจในขันห้าต่อไปปล่อยให้มันตายตายแล้วก็เลิกกันคือชื่อว่าขันห้าเภทนี้ไม่มี ทำจิตให้สบายถือว่าเวลานี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ยังไม่แก่แต่เตรียมจิตไว้แก่คือว่าความวางเฉยในเมื่อกฎข้องกรรมเกิดขึ้นฟังกันต่อไปท่านกล่าวว่าหรือเมื่อสเสวยอุทุกขสุขเวทนาที่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าสเสวยอุทุกขสุขเวทนาที่มีอมิตร คำอาทุกขมาสุขแต่หมายความว่าทั้งไม่สุขแล้วก็ทั้งไม่ทุกข์อารมณ์มัยบสบายที่มีมิตรหมายความว่าอย่างไงหมายความสมมติว่าเราเป็นนักเจริญกสิณจับภาพกสิณขึ้นหรือว่าเราเป็นนักเจริญพุทธานุสติกรรมฐา,านจับภาพพระพุทธรูปขึ้นเมื่อภาพนั้นปรากฏชัดอารมณ์จิตมีความสุข อารมณ์จิตเป็นฌานอารมณ์จิตก็ทรงตัวมันก็มีความสุขแต่ว่ามีอมิตรเป็นเครื่องกอาะก็ได้เกิดกรูปของกสินหรือว่ารูปของพระพุทธร,รูปเป็นตนอย่างนี้เรียกว่าเสวยอทุกขมสุขเวทนาที่ไม่มีที่ที่มีอมิตรท่านกล่าวต่อไปว่าหรือว่าเมื่อเสวยอทุกขสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตร ก็รู้ชัดว่าสวยอุทกกรมสุขเวทนาที่ไม่มีมิตรอันนี้ก็ได้แก่วิปัสนาญาณว่าเราไม่สุขเราไม่ทุกข์เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่มีอารมณ์ใจยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกคือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เราเรียกกันว่าเราและของเรา เราถือกันนักกันหนาว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่มีความสําคัญที่สุดคือร่างกายเป็นเรารักจริงตอนนี้เราก็พิจารณาว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่เข้าใจของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเรือนร่างกายเป็นที่อาศัยของจิตชั่วคราวเราสักแต่ว่าอาศัยมันเท่านั้น ย้อนกลับไปหาในตอนต้นว่าร่างกายมีอะไรบ้างคือหนึ่งปฏิกูลอาการ32เต็มยมด้วยความสุกรกธาตุสี่ร่างกายมีธาตุนั้น,นำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟไปชมกันชั่วคราวเท่านั้นแล้วมันก็เสื่อมโทรมเป็นปกติธาตุสี่มีสภาพนสร้าศพในป่าชา้าร่างกายนี้มีสภาพนสร้าศพในป่าชา้า มันเป็นของน่าเกลียดมันเป็นของน่ากลัวเราไม่พึงปรารถนาในมันเราจะตัดภาระมันเสียโดยเราไม่ยึดถือว่ามันว่าเป็นเราเป็นของเราคิดว่าร่างกายนี้เมื่อมันสลายตัวไปแล้วเมื่อไรก็ช่างมันมันจะมีความสุขมันจะมีความทุกข์ตามสภาพของมันก็ช่างมันสิ่งใดที่แก้ไขได้ก็แก้ไขแก้ไขไม่ได้ก็ไม่แก้ไข ท่ากำลังใจให้เป็นสุขทั้งกำลังใจให้มีความเบื่อหน่ายว่าร่างกายสขปรกมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันจะต้องสลายตัวไปในที่สุดมันไม่ใช่เป็นที่พึ่งที่อำนาจของเราท่านกล่าวต่อไปว่วาด,ดังนี้พิสุย่อมพิจรารณาให้เวทนาในเวทนาคือภายในบ้าง ไอเวทนาในภายในก็หมายความว่าพิจารณาเห็นเวทนาในกายของเรานะในจิตใจของเราว่าเวทนาอย่างนี้มันเป็นธรรมดาข้งบุคคลที่ทรงกันห้าจะต้องประสบเราไม่มีความพอใจในกันห้าเวทนาจะได้ไม่มีน่าต้งกล่าวต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาเป็นใบายนอกบาง นั่นก็พิจารณาว่าเรามีความรู้สึกทุกอย่างนี้สุขอย่างนี้มีรมกลุ่มอย่างนี้ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกับเราเป็นอันว่าเราก็ดีเขาก็ดีไม่มีใครมีความสุขเป็นคนที่ประกอบไปด้วยความทุกข์ท่าเกาะกันห้าเพราะว่าทุกในด้านของอริยสัจถ้ายังหลงไหลใฝ่ฝันอยู่ในขั้นห้าเพียงใดเราก็ต้องมีความทุกข์อยู่เสมอ เขาก็มีสภาพเช่นเดียวกับเราจะสนใจอะไรกับสำหรับเราหรือเขาข้อต่อไปแต่งกล่าวว่าย่อมพิจารณาในเวทนาในเวทนาทั้งภายในบ้างทั้งภายนอกบ้างคือมีความรู้สึกว่าเรากับเขาคนภายนอกมีเวทนาอย่างนี้เหมือนกันต่างคนที่เกิดมาแล้วต่างคนต่างไม่มีความสุขทุกคนแบกบทุกอยู่วังยังค่ำคือ,อยังรุ่ง มันจะมีความดีอะไรสำหรับการเกิดท่านกล่าวโดยว่าย่อมพิจารณาเหินธรรมดาคือความเกิดขึ้นเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาเหินธรรมดาคือความเสื่อมไปบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปบ้างนี่หมายความว่าเวทนานี่มันไม่ส่งตัว เดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็ว่างจากรมณมไม่เกาะสุขไม่เกาะทุกข์มันไม่มีสภาพ <c oughs> มันไม่มีสภาพจีรังย่างยีอะไรให้ปรากฏแล้วต่อไปองค์สมเด็จพระบรมสุขก็ก,กล่าวว่าหรือก็สติคือนึกว่าเวทนามีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเกิเธือนั้น ที่หมายความเวทนาใดๆก็ตามที่มันจะเป็นสุขหรือมันจะเป็นทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ <c oughs> เพราะอารมณ์ของปุตุชนนั้นที่มาตั้งอยู่คือมันทรงอยู่จะพ่อหน้าเราไม่ใช่ตั้งอยู่ข้หน้าความจริงมันตั้งอยู่ในใจหน้าคือหน้าใจท่านบอกว่าให้พิจารณาเพียงว่าสักแต่ว่าเป็นที่รู้เท่านั้น หรือว่ารู้ว่าเวลานี้มันสุขรู้ว่าเวลานี้มันทุกหรือว่าเวลานี้ไม่สุขไม่ทุกมันมีความสุขเพราะอาศัยอมิตรกามคุณหรือว่ามีความสุขเพราะไม่อาศัยอมิตรมีความทุกหรือมีเพราะอาศัยอมิตรหรือมีความทุกที่มาอาศัยดําอมิตรเราจะไม่ยึดถือมันเป็นสาระเป็นแก่นสารไม่ถือรับเสาระว่ามีความสําคัญ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเวทนาทั้งสามประการที่เราจะต้องทิ้งเราต้องการคือพระนิพพานต่อไปองค์สมเด็จพระวิชิตามารทรงตรัสว่าเธอย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกโด้วยคือไม่ยึดถือในเวทนาด้วยและก็ไม่ยึดถืออะไรอะไรทั้งหมดในโลกโด้วยดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุ ย่อมพิจรารณาเห็นเวทนาในเวทนาเนืองๆอยู่อย่างนี้ <c oughs> นี่หมายความว่าในเมื่อเราไม่ยึดไม่ถืออะไรทั้งหมดเวทนาที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ใช้คำว่าช่างมันก็ว่าช่างมันคือเราไม่สนใจและก็ไม่ยึดถือเมื่อไม่ยึดถือเวทนาแล้วก็ไม่ยึดถือ,อ,ถอ,ถอทุกอย่างในโลกจะเป็นคนก็ดีจะเป็นสัตว์ก็ดี จะเป็นวัตถุคนดีเราไม่มีความรู้สึกว่ามันเป็นเราเป็นของเราถ้า,ารมปล่อยอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททหลายทราบรือเปล่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนในด้านสมถะในเบื้องตน้นแต่ตอนท้ายสอนในด้านวิปัสนาญาณใช้อารมณ์ละใช้อารมณ์ปล่อยเป็นอารมณ์ของพระนิพพานคือว่าจิตเราไม่เกาะในเวทนาที่เป็นสุขเป็นทุกข์ แล้วก็ไม่เกาะเวทนาที่ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่เกาะเวทนาที่มีอมิตรหรือไม่มีอมิตรแล้วก็ไม่เกาะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกถ้าอารมณ์ทรงตัวอย่างนี้ได้นั่นคือเป็นสภาวะของพระอราหารันต์อรบรรดาพระโยคาวจรหลายคำแนะนำกันสำหรับในเดือนมหาคติปทานสูตร ในเวทนานุปัสนามาหาสติปัฏฐานสำหรับคืนนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบรรดาท่านประโยคาวนจนาจรทั้งหลายจงปฏิบัติด้วยจริยาคือเพือว่าจริยาตามที่ท่านต้องการเป็นหมายความอิริยาบทที่ท่านต้องการจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินเป็นโจมกลงก็ได้จึงกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี